นะคะ ข้อสองเขาบอกว่า จุดต่อจุดใดแทน ลบห้าส่วนหกอ่ะมาดู นักเรียนก็ดูว่า ตรงนี้อยู่ระหว่างอะไรลูก ระหว่างศูนย์ถึงลบหนึ่งใช่ไหมอ่ะแบ่งออกเป็นกี่ช่อง แบ่งออกเป็นกี่ช่องคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดังนั้นส่วนหกถูกต้องมาทางซ้ายส่วนหกถูกไหมดังนั้นเราต้องการห้าเราก็นับมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะตอบจุดไหนไปนับเอาเอง A B C D หรือ E เข้าใจไหมคะทีนี้ อันนี้ส่วนหกไม่มีปัญหาทีนี้ทำไมตรงนี้เป็นส่วนสามล่ะส่วนสามดังนั้นเราต้องแบ่งเองลูกว่าถ้าจะแบ่งสามทำยังไงอ่ะมาดูนะเมื่อกี้แบ่งหกไปแล้วนะต่อไปถ้าจะแบ่งสาม หกมันมันมีหกช่องใช่ไหมลูกต้องการสามดังนั้นหนูต้องนับยังไงนี่ไง หนึ่ง สอง สามเห็นไหมต้องแบ่งตามสีชมพูนี้นะอ่ะถ้าแบ่งสามต้องการสองเราต้องนับยังไงลูก เราก็นับข้ามมาเหมือนเดิม สอง หนึ่ง สอง อ่ะตอบจุดไหนตอบเอาเอง นะจ๊ะ ต่อไปข้อสองลบสามส่วนแปดอ่ะ ถ้านักเรียนนับตรงนี้จะแบ่งเป็นแปดช่องดังนั้นลบสามส่วนแปดไปนับเอาเองนับจากศูนย์มานะคะต่อไปถ้าหนึ่งส่วนสองล่ะมันมีแปดช่องต้องการแบ่งสองทำยังไงลูก ก็แบ่งข้ามมานะคะแบ่งสองดังนั้นทีละเท่าไหร่ลูก สี่ถูกไหม อ่าถึงจะได้เท่ากันแบ่งสองเท่ากันเห็นไหมหนึ่ง สอง ดังนั้น ต้องการหนึ่งในสองส่วนดังนั้นมันก็จะไปอยู่ที่ไหน อ่ะวาดรูปเองวาดรูปให้หนูก็ไปตรวจเองนะคะครูขาต้องวาดรูปเหมือนครูไหมคะไม่ต้องค่ะอันนี้เป็นวิธีคิดนะอ่ะไปตอบเองจุดไหนโอเคไหม ต่อไป ข้อ นี้ อ่ะครูขา ศูนย์อยู่ไหนเอ่ยอ่ะ เริ่มจาก สองส่วนห้าลบสองส่วนห้ายังไม่มีจำนวนขาดังนั้นลบสองส่วนห้าจะต้องอยู่ในช่วงศูนย์ถึง ลบห้าลบลบหนึ่งนะคะสองส่วนหนึ่งลบนับจากซ้ายขวาไปซ้ายเนาะเพราะว่า จำนวนลบจะอยู่ทางซ้ายมือของศูนย์นะคะอ่ะ จากศูนย์ถึงลบหนึ่งแบ่งออกเป็นห้าส่วนอยู่แล้วลบหนึ่งส่วนสองไปนับเอาเองนะคะต่อไปลบหนึ่งเศษสามส่วนห้าคือจุดไหนก็คือลบหนึ่งก็คือต้องเลยลบหนึ่งมาแล้วมันจะต้องอยู่ระหว่างลบหนึ่งกับลบสองถูกไหม จากลบหนึ่งถึงลบสองก็แบ่งออกเป็นห้าส่วนเหมือนกันสามอยู่ตรงไหนก็ไปนับเอาเองนะคะต่อไป ข้อสี่ลบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่อ่าลบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ต้องอยู่ระหว่างลบหนึ่งกับลบสองลบหนึ่งกับลบสี่แบ่งออกเป็นสี่ส่วนแล้วลบหนึ่งก็นับมาหนึ่งขีดเนาะต่อไปสองเศษหนึ่งส่วนสองลบสองเศษหนึ่งส่วนสองอยู่สองกับสามอ้าวอันนี้ส่วนสองแต่อันนี้มีสี่ขีดทำยังไงลูกเธอก็แบ่งออกเป็นสองส่วน มีสี่ขีดต้องการสองส่วนก็ต้องนับทีละเท่าไหร่ลูกสองต้องการ หนึ่งก็ไปนับเอาเองนะคะส่วนข้อห้า ลบสิบเอ็ดเศษสองส่วนสามลบสิบเอ็ดเศษสองส่วนสามลบสิบเอ็ดก็ต้องอยู่ระหว่างสิบเอ็ดกับสิบสองอ่ะเศษสองก็ไม่นับเอาเองนะคะ ลบสิบสองก็ต้องอยู่ระหว่างอะไรลูกสิบสองกับ สิบสามลบหนึ่งก็ไปนับเอาเองเนาะอ่ะ สุดยังไม่สุดท้ายต่อไป ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าจงหาเศษส่วนที่เท่ากันมาสามจำนวนการหาเศษส่วนที่เท่ากันทำได้สองแบบคือหาจำนวนมาหารกับหาจำนวนมาคูณนะคะแล้วแต่สะดวกทีนี้ก็มาดูว่า อ่ะ ดังนั้นอย่างข้อหนึ่ง หาจำนวนมาคูณจำนวนที่คูณแล้วง่ายที่สุดก็คือคูณอะไรลูกหนึ่ง สอง สามง่ายสุดนะคะ อ่ะดังนั้นครูก็คูณสามทั้งเศษและส่วน ได้เท่าไหร่ลูกอย่าลืมว่ามันติดลบนะ ห้า สาม <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่คูณสองง่ายกว่า ใช่ไหม คูณสองนะคูณสอง อ่าทั้งเศษและส่วนคูณสาม คูณสี่ อ่ะได้เท่าไหร่ ลบสิบ ส่วนสิบสองอ่ะที่เหลือไปคิดเองนะคะถ้าเป็นจำนวนค้าทำยังไงจำนวนค้าก็ เราก็คูณเฉพาะเศษส่วนข้างหน้าเราไม่ต้องเราไม่ต้องคูณนะคะ เพราะว่าจำนวนเต็มมันเหมือนเดิมเนาะก็ได้เป็นลบหนึ่งเศษสี่ส่วนอะไรคะ ส่วนหก ที่เหลือก็คูณเอาเองนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นจำนวนมากๆ ใช้วิธีหารได้ไหม อ่าใช้วิธีหารก็ได้อ่ะหารอะไรดี หารสอง หาจำนวนที่หารแล้วลงตัว ถ้าหารไม่ลงตัวเราก็ข้ามไปนะคะสอง สอง สี่ สอง สี่ แปด สอง สี่ แปด สอง สอง สี่ ติดลบไหม ติดลบก็ใส่ลบด้วย ใช่ไหมคะ อ่ะ หารสามได้ไหม อ่ะสามลงตัวก็หารสาม สามเท่าไหร่ สามหนึ่งสามเศษหนึ่ง สามหกสิบแปด สามสองหกเศษสอง สามแปดยี่สิบสี่ อ่ะ ที่เหลือก็ไปทำเองนะคะ ประมาณนี้เนาะ ต่อไป สุดท้ายทำอ่านี่นะคะ อ่ะ ข้อนี้ทำยังไงคะ ข้อนี้ก็คือทำเหมือนข้างบนแหละลูก แต่ว่าให้เราไปคิดข้างนอกแล้วหามาใส่คำตอบได้เลยเนาะ อย่างเช่นเจ็ดส่วนอ่ะสองส่วนห้าคูณสองก็ได้เป็นเท่าไหร่ลูก คูณสองทั้งเศษทั้งส่วนก็ได้เป็นเศษสี่ส่วนสิบ อย่าลืมขีดเศษส่วนด้วยนะคะ เนาะ อ่ะ อย่างข้อนี้ อันนี้เลขมาก ครูหารได้ไหม อ่ะ แม่สองหารได้เป็นสิบสามส่วน ยี่สิบเจ็ด อ่ะ หารต่ออีกได้ไหม หารไม่ได้แล้วก็อาจจะต้องใช้วิธีคูณทั้งคูณทั้งหารอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็คือขอให้ได้เศษส่วนที่เท่ากัน ดังนั้นการหาเศษส่วนที่เท่ากันทำได้สองวิธีด้วยกันคือหนึ่งก็คือ หาจำนวนมาคูณทั้งเศษและส่วน สองก็คือหาจำนวนมาหารทั้งเศษและส่วน แต่การหารนั้นจะต้องหา จำนวนที่หารทั้งเศษและส่วนลงตัวด้วยนะคะ ไม่หารเป็นทศนิยมเนาะประมาณนี้นะคะ โอเค ลองไปทำดู ถ้ามีปัญหาก็ถามได้นะคะ โอเค คำนี้ สวัสดีค่ะ